หิวนี่ครับหิวเขาเลย นี่ครับโอ้ยงามเลยครับขอเก็บภาพนิ่งก่อนครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกน้องหน่อยซำสูงครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับแต่พร้อมน้องหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เขาเปิดยกคอกไปเลย
แม่นค่ะ
เปิดยกคอกไปเลย ถึง หนุ่มรอถึงสายเขาอนุรักษ์งามๆอย่างที่แหละครับรอติดตามไปจบคลิปครับ เอาตัวแรกเขาไล่อย่างไรครับ
ตัวแรกนี่ แม่คาราบาว
แม่เขาคาราบาวโอ้เบิ่งเขาเนี่ย
ความสูง140บวกลบไปค่ะ
เบิ่ง
ปวดนะโชว์เขา
แมงจอหูแมงจอหู
ผสมกับอัน
เจ้านครหลวง
เจ้านครหลวงได้10 มือค่ะ
นี่เอกสารอยู่นี่แหละครับ เนี่ยครับเบิ้ง ก่อนเขาสิเบิ้งเขาเพิ่นเบิ้งล้ำเนื้อล้ำโตมันครับอ่าง หนาลึกยาวเป็นควายอ่างอีกตัวหนึ่งเลยครับส่วนสูง140บวกลบครับ อ่างมาคักเลยครับ ได้ลูกมาประมาณจากโตเพิ่นเป็นสายเขา
ลูกสามแล้วค่ะ
มันแบบเบิ้งยากจังน้อยเพิ่นเป็นสายเขาเพราะว่าเขาเพิ่นสิอลังการกว่าหมู่ละหันยุ่นรุ่นเดียวกัน <laughs> ก็ต้องยอมว่าเขาเพิ่นมาดีกว่า อันนี้เหมาะสำหรับสายอนุรักษ์สายควายไทยของแท้ เนี่ยครับหายากเลยครับเขาแบบนี้
ไผมักสายเขาค่ะ
เราก็ล้ำเนื้อล้ำโตดีแบบนี้ครับ
หนังหนา
หนังหนาซ่าใหญ่เบิ้งเขาเพิ่นเอา วันแปด2 เมตรว่าอีกฝั่งหนึ่งหอดฝั่งหนึ่งไหม
เขางามไม่ดีค่ะเขา
เขางามไม่หลี แบบกลางงามเลยครับตัวนี้
อย่าไป
ควายเขาแบบนี้เขาก็ต้องปล่อยอย่างธรรมชาติครับเบิ้ง
เนี่ยให้ย่างเพื่อให้เบิ้งค่ะ
มันจะงาม มึงครับ ช่วงยางไปครับยางไปข้างใน
มาลูกมา เล็บใหญ่เล็บดีค่ะเนี่ย
บ่ได้มีดีเฉพาะเขาเลยครับดีทั้งตัวเพื่อนทั้งเนื้อหนังกระดูกแข้งขาลำเนื้อลำตัว นี่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนตาแต้มแจมจำข้ออ่องถุงน่องขาวกำไรขาดขาซี่ขางเล็บสวยๆครับ อ่างหนาลึกเลยล่ะ นี่ครับเบิ้งพูด
มันฮ้อน
ควายเขายังสิเขาจับยืน บ่งามดอกบ่งามบ่เท่คือยังควายอย่างธรรมชาติครับมันแบบ ต้องโชว์เขาเพิ่นนี่ครับเนี่ย กระดานมัน ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับเรากลางงามอีหลี เราทอกันพร้อม
พอกันงามไม่ดีค่ะ
ทอกันงามงามดีครับอย่างเบื้องโตจริงครับตัวนี้ผู้ใดเอาไปเป็นสายอนุรักษ์สาย อนุรักษ์สายเขานะครับ ในน้ำแม่นี้ครับแม่เขางามตัวนี้ บ่ได้มีดีเฉพาะเขาครับลำเนื้อลำโตก็อัตลักษณ์แข้งขาดีเบิดครับเบิ่งกินเฟียงเนี่ย
กินเพียงคำใหญ่ค่ะ
โอ้ยหนาดิ
หนาตึบค่ะ
เราใส่กับเจ้านครหลวง ซึ่งกระดูกแข้งขาลำเนื้อลำตัวความใหญ่ของเพิ่นใหญ่อลังการอยู่แล้วเจ้านครหลวงเรามาใส่กับแม่เขายาวสิ
มา เอาใบเพิ่นเบิ่งได้ เอาใบเจ้านครหลวงให้เพิ่นได้ค่ะบางคนเพิ่นบ่เคยเห็น
เจ้านครหลวงโอ้บ่ธรรมดาเลยครับลำเนื้อลำตัวเพิ่นสุดยอดนี่ครับ กระดูกแข้งขานี่เป็นพ่อพันธุ์ที่ทรงลูกกระดูกใหญ่อีกตัวหนึ่งนี่ นี่เบิ่ง บ่รู้เห็นบ่หันบ่เห็นกะลองไป search เบิ่งใน Google เบิ่ง Facebook เบิ่งเลยครับ เราเอามาใส่กับแม่เขางามๆสิไหมครับ ล้อเอาไปรุ่นพานรอบล้อรุ่นลูกเพิ่นเลยครับ แบ่งได้ครับแม่นี่
เปิดไว้49,000ค่ะ
49,000ครับราคาทองว่าง
ราคาทองว่างค่ะ
ราคาผสมให้ครับ นี่ครับ ติดทองมานี่ เป็นราคาใหม่เลยครับนี่เขาขายได้หลายหลายทางหลายหนาถึง
<laughs>
สายเขาสายอนุรักษ์ถึงเนื้อหนังตนโตเพิ่นมาดีเบิด
อ้างดีค่ะ
อ้างดีครับเบิ่ง เขางามครับ มันมีสนามหนึ่งไอ้ว่างประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันประกวดเขาอย่างเดียวเลย มีเขาชิงกันสองตัว เขาก็สูสีนี่แหละครับ เขาสูสีนี่ลำเนื้อลำโตตัวนี้ดีโดยซ้ำครับ นี่ครับ
เลี้ยงง่ายกินเก่งค่ะเนี่ย
บ่มีตำหนิอย่างเลยเนาะครับ
รับประกันตำหนิทั่วไปคือเก่าค่ะ
บ่มีอย่างครับตัวนี้ คือราคานี่คือราคาทองว่างเลยครับราคาทองว่างมาแบ่งเลยครับ งามหูเชื่องนี้ครับ เห็นว่าเขาเหงาเขาเหงาสิไปย่าน บ่เป็นตาย่านนะครับ
หู้ค่ะหู้
แต่แค่ว่าเพิ่นตีแมงตีอย่างน้ำลำโตเพิ่นถือย้ำไอ้แมงเพิ่นมาเจาะลำเนื้อลำโตเพิ่นเขาเนี่ย
หู้กินดีพร้อม
เพิ่นสิเอาไว้ถ้าปัดแมงเขาก็สิปัดไปฮอดหนึ่งหางก็สิปัดมาฮอดเขาพอดีจังซี่นะครับ มันเป็น
อยากกินเฟียง
เบิ่ง วาด โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่สองเข้ารายละเอียดเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกไซส์ของเขาดินค่ะ
อ๋อ
อายุ1 ปี 1 เดือนความสูง136ค่ะ
ลอยหลีครับสมซื้อเขาดินบักหนาเขา8 นิ้ว อันนี้ลูกซ้ายเหมือนครับเบื้องรอยางรอเลยครับ
เขานี่บักย่างใหญ่เลยค่ะเนี่ย
ค้นเขา ใหญ่หลีก้มลงจังหน่อยนะ เขาม้นอยู่ครับแต่ใหญ่
คุณน่ะ
ม้นอยู่ใหญ่เป็นเลี่ยมน้อยเดียวม้นอยู่ใหญ่
เขาใหญ่ค่ะ
ไว้13 เดือนครับ นี่ รออีหลีครับรออีหลีเบิ้งครับ อัตลักษณ์ควายไทย บ่ต้องห่วงเลยครับเบิ้งแข้งขา หนาร้อยเลยครับเอาเบื้องด้านข้างครับมัน ผู้ใดหานะกดพอพันกับพันธุกรรมดีๆ ลูกเจ้าเขาดินครับตัวนี้เลยครับเบิ้ง ลำเนื้อลำตัวเพิ่น
อย่ามาลงไหม
กระดูกกำลังมาครับกำลังใหญ่ เขามัน ลำเนื้อลำตัว smooth ดีครับ
ขาแข้งขาใหญ่
หู้เชื่องเชื่องเฉิมเฉิมครับตัวนี้
โครงสร้างดี
หาพอพันธุ์ไปผสมกันนี่แหละครับเอาสไตล์นี้ครับจืดๆทั้งนี้ครับ มันสิเป็นแต่น้ำพันธุกรรมมันไปพี่แหละครับควายสีหูสีเชียงมันสิเป็นตั้งแต่พรพี่แหละไป ลูกออกมาก็สี
จืดอีหลีค่ะเด็
หูหูเชื่อมเชิมทั้งที่ล่ะ นั่นครับยืนดียืนสวย หางยาวเลยคอเลยครับตัวนี้ เพิ่งทุน
งับไปอีกลูก
เล็บเป็นกระปูมะพร้าวเลยครับ หูเชื่องเชิมครับเอาไปเป็นพอพันธุ์ก็ต้อง หูตั้งแต่พอพี่ละไปครับ เออครับยืนดีเชิดดีรอครับ
ยกดี
เพิ่งยืนเชิดดีขนาดครับแต่ไม่ต้องจัดเลย นะครับ รอ ควาย13 เดือนนะครับง่ายครับจริงๆ เอายางนะครับ เป็นที่จืดๆเฉมๆยังไงครับ
ไป
ดีครับเอาซื้อไปยังสี่แหละครับซื้อหูไปยังสี่แล้วให้ผู้หญิงให้พ่อให้แม่เลี้ยงให้เด็กน้อยจับได้ใบได้ไปฝึกยังน้อยชี้ได้ผลละครับเนี่ย
เดินเดินเดิน
มันสิหูกับห่วงแต่พอตั้งแต่พันธุกรรมพีละมาครับเบิ้งไข่ก็สวย เบิ้งครับเบิ้งไข่ใหญ่ไข่สวยไข่ตรงดี
ไข่ไงไข่แข็งดีค่ะ
หางก็สวยผู้หางก็สวย เงาเลยคอบักหลายเลยครับเงาหางใหญ่ จัดทาน้อยเดียวเป็นเลยยืนงามเลย มันวันสายประกวดเลยครับ เอาครับยางวนให้พี่น้องเขาเบิ้งครับมันช่วงทายยางนะ
ลูกไหม อยู่โค้งนี่ไง
นี่ครับ โอ้แห้ง
ยัง
นี่ครับ
จะน้องไม่อยากยัง
จนว่าอยากยางยืนดียืนงามยืนท่าใดก็งามก็รอ แบ่งเลยครับตัวนี้
เปิดไว้49,000พอกันกับแม่คาราบาวค่ะ
โอ้ยครับเอาไปใส่กันเด้อครับนี่ยกคูไปเลยครับ
ยกก็ได้ค่ะ
โตนั่นกับเขางามล้ำเนื้อล้ำตัวอ่างงามตัวนี้ก็รอ พันธุกรรมดี
รอเขาใหญ่ค่ะพุ่นน่ะ
นี่ครับนี่
เขาใหญ่ดีค่ะเนี่ย
เขาใหญ่หรือสมซื้อพอพันเขาละหน้าเขา8
ผู้เชี่ยง
นิ้ว
ใครว่าทันคลิปบังหันมาเอา
คลิปว่างันสายใหม่บักผูตัวเดียวผมบอกว่าหามาเจรสามมาตัวผูไหม
บักรูปล้อนะคะ
<laughs> บ่ทันตัวหนึ่งก็ยังเหลือตัวหนึ่ง <laughs> นี่ครับ นี่ครับพอหูเชื่อง เฉิมเลยเหรอครับตัวนี้ เงียวละ
เอาข้างหน้าไหมเพิ่นไหมลูก
เงียวละเงียวละตัวนี้ไข่สวยพร้อมครับไอ้พอพันธุ์ ก็ดีครับตัวนี้ไข่สวยไข่ตรงไข่ใหญ่ดี กระดูกแข้งขาการยืนเหยียดดีขาดี ราคากับพ่อซื้อมากๆครับ เขาทายเขาคอดี นะครับตัวต่อไปแล้วครับอย่างไรครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของเก้าเจริญค่ะ อายุ2 ปี 3 เดือนฟันน้ำนมค่ะ
ใกล้จะได้ผสมแล้ว
จ้ะ
เลี้ยงไปอีกจักหน่อย2 ปี 3 เดือนฟันน้ำนม
แม่นค่ะ
ครับเบื้องหน้าตาทางเขาตกขั้นซ่อนงามครับตัวนี้ มึงครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนตาแต้มแจ่มจำคออ่อง คอผูกโบนะครับน้องขาวสวยๆเลย ไม่ได้อาบน้ำนี่ครับเนี่ย <laughs> เดิมๆเลยออกจากคอกมาเลยหูครับเบื้องตางามพร้อม
ตางามค่ะ
นี่ครับเบื้องตาเพิ่นตางาม
ตานกเป็ดน้ำน้อยๆ
ตานกเป็ดน้ำไหมครับตาสวยๆเราหน้าตาทั้งเขาบานเขา เปิดกว้างทรงเขาก็สวย กระดานเขาใหญ่เลยครับ ฟ้ามือหนึ่งหมดแล้วครับเนี่ยหมอการเห็ดแม่พันธุ์แม่บอกเลยครับ ทรงลูกครับเป็นควายผูมากก็สิอลังการงานเขาแล้วก็ทรงเขาเป็นทรงเขาควายไทยตกกันซ่อน งามๆเลยนะครับ เบิ้งเอิกมะพร้าวกัน ย้อนหลวมๆเลยครับใหญ่ งามงามงามเอาเบิ้งด้านข้างครับ หูว่าครับ <laughs> หูเชียงชมขนาดนี้ เบิ้งครับเอายืนข้างหน้าครับยืนข้างหน้า เบิ้งครับ
อุ้ย
มันทัดหลังตรงลำตัวยาวกระดูกใหญ่เบิ้งครับกระดูกขาหลังมัน
ขาใหญ่ค่ะ
ขาใหญ่ เนื้อหนังยังหลวมๆยังสิใหญ่โค้งสร้างนี่ไปได้อีกหลายครับอันนี้คือควายสาวท่านได้ผสมไหมครับ
ฟันน้ำนมอยู่ค่ะ
ฟันน้ำนมอยู่ยิงถ้าได้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามไปหางสีระเบิดโค้งสร้างสิใหญ่ไปอีก เบิ้งหางเบิ้งอีกหางยาวเลยคอเป็นคืบเลย หางยาวหางลามเลยครับแม่นี่เอายางวนให้พี่น้องเขาเบิ้งเลยครับ เบิ้งครับผู้หางหลายๆเลยพูดนะ ตัว ดากเต็มดากกว้างเงาหางไง สีอยากออกดอกเล้าจังน้อยครับ นี่ครับเบิ้ง ลำยาวอีหลีครับลำยาวอีหลี ลำยาวกระดูกใหญ่คอขายาว หน้าตาก็สวยโอ้ตัวนี้เหมาะมากๆครับ โอ้ยมองตีแหละครับงาม แบ่งก็ได้ครับแม่นี่
เปิดไว้90,000ค่ะ
90,000ครับราคานี่คือราคาควายงามเลยครับเพิ่นก็งาม เพิ่นเอาไว้ควักนี่ครับเพราะไทยเห็นหลายเทียแล้ว
ความสูง142บวกลบเลยค่ะลืมบอก
142ว่าเพิ่นเลี้ยงไว้ว่า ไถมันเต็มมันงามกว่านี้ก่อน แต่มันนี่ก็เลยอยากให้มาเปิดยกคอกให้พ่อแม่พี่น้องเขาเพื่อมีผู้มักเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับ เลี้ยงไปยังน้อยก็สิได้ผสมแล้วครับเบิ่งครับยืนสวยยืนดี เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็หันรูปทรงแม่เพิ่นดีจังซี่ทรงลูกออกมาก็ ทรงลูกสายประกวดนะครับเบิ่งการทรงลูกอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าแม่เพิ่นโตดีอยู่แล้ว เบิ่งครับ นี่ครับเบิ่งเล็บเพิ่น เล็บกับปลาหมักเผาที่เพิ่นเล็บกับโป๊ะ
ขาใหญ่ค่ะ
นี่ครับ งามเบิ่งครับยืนงามเลย โอ้ เบิ่งเราจบเลยเนาะ <laughs> นี่ครับงามอีหลี เนี่ยนี่ควายงามเลยครับนี่ครับควายงามควายพันธุกรรมเบิ่งบ่ยากครับ
ลูกสาวก้าวเจริญอายุ2 ปี 3 เดือน ความสูง 142 บวกลบค่ะ
ก็ถือว่ามาดีหมอบ่ทันเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับ
เปิดไว้ 90,000 บาท
มักน้ำก็โทรมาต่อรองเอาครับ
จ้ะคันมากะ ต่อรองได้ทุกโตค่ะ
เขามีอีกว่าโค้มแม่ลูกเตะสุดท้าย เปิดบ่
บ่ค่ะ
เปิดแล้วเตะ
เปิดซ้ำนี่ละมื้อนี้
เปิดแล้วนี่ครับแต่นี่เป็นควายเลี้ยงเหมือนที่ผมหวังว่าอยากเอามาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งว่ามีงามเป็นราคามันสิราคาเลี้ยงเขาจังไดก็เอามาเปิดรถเพื่อมีผู้มักน้ำเพิ่นก็สิต่อเอาดอก
จ้ะห้ามีผู้มักน้ำ
ก็เลยอยากให้เอามาเปิด
ไทย
นี่ครับโอ้ย
หาง
ยังหลวมๆอยู่ไหมครับ กระดูกใหญ่เราเนื้อหนังยังหลวมๆอยู่ครับยังทันได้อิ่มเด้ครับนี่เขาทายตอนเช้าถ้าเป็นตอนแลงว่างสี่เหลี่ยมที่พี่งามกว่านี้ ควายกับบ่ได้อาบน้ำพร้อม นะครับฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งเขานะครับเพื่อพี่น้องเขาเข้ามาเบิ่ง
080-394-9335 ค่ะ อยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จะพี่ อยู่ในโตอำเภอกระนวนนี่แหละครับอำเภอซำสูง
แม่นค่ะ เบอร์โทรกับแอดไลน์คือเก่า
อำเภอซำสูงบ้านกระนวน จังหวัดขอนแก่นกะโทรเข้ามาเบิ่งครับเบิ่งหน้าคอกหน้าหลักมาปิดหน้าคอกเขาหังที่ดีครับที่ต่อรองราคากันได้หลายบาท นี่ครับ การรับประกันเท่ากับคือเก่าแล้วครับรับประกันให้ ตำหนิสากลคือเก่าแล้วครับถ่ายทำกันมาดูว่ามีปัญหาครับรับรองว่าตรงปกทุกตัว สวยงามทุกตัวภาพนี้ก็ถ่ายเก็บไว้ให้ทุกมุมครับบ่ถือใจคักใจเลยวิดีโอคอลมาครับทั้งเบอร์ไลน์เบอร์เฟซที่ผมขึ้นไว้ให้ หรือยังใดก็บ่สะดวกก็โอนมัดจำที่เหลือใจ หน้าคอกครับนี่รับรองว่า ตรงปกทุกตัวนี่ครับเบิ้ง งามทั้ง3ตัวเลยเดี๋ยวเพี้ยนให้เบิ้งก่อนเขาสิปิดคลิปนี่เบิ้ง เบิ้ง บักผูก็รอ นี่ สาวน้อยตัวนี้ก็งามเหมาะกับกันเห็ดแม่บอกแม่พันธุ์เบิ้ง ควายงามคู่เลยแหละ เบิ้งครับงามเลย เห็นว่าแม่นี่ครับนี่ แม่เขาคาราบาวนี่กับเหมาะกับการเฮ็ดสายอนุรักษ์สายเขาเขาเบิ้งยืนเขามาเทียบกันครับ เนี่ย ควายงามคู่ควายพันธุกรรมมันเบิ้งง่ายเบิ้งงาม เบิ้งครับเข่าคางไปเข่ากลางไปเลยครับเข่ากลางไปเลย เข่ากลางไปเลยหิวของสองตัวบ้างนะครับ ให้พ่อพี่น้องเขาเบิ้งงามๆครับ เอาหิวถึงหิวหิวถึงครับหิวเขาเลย นี่ครับโอ้ยงามเลยครับขอเก็บภาพนิ่งก่อนครับ ต่อมาใส่กันครับหันเป็นผมกับสีต่อบางจัก130,000นี่แหละ นี่ครับต่อมาใส่กันเบิ้ง ผมมักน้ำอีหลีครับโคมนี่
บ่ได้จับยกแจ็คตัว
เบิ้งคุ้ยหูคุ้ยเชียงมันเนียงซี่แหละครับเอาไปเลี้ยงกับสำบายใจเขา ควายงามควายพันธุกรรมดี แนะนำอีหลีครับสองตัวนี้ อ่ะครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณน้องหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ